โดนตกเต็มๆ อั้มพัชราภา เปย์ลิซ่าจัดหนักด้วยการซื้อสิ่งนี้ เป็นซุปตาเบอร์หนึ่งตลอดกาลจริงๆค่ะสำหรับสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ถึงแม้ว่าตอนนี้อายุจะเข้าเลขสี่แล้ว แต่เรื่องของความสวยแซ่บก็ยังสวยเป๊ะเหมือนเดิม แถมตอนนี้ยังแฮปปี้ทั้งเรื่องงานและเรื่องความรัก โดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอั้มพัชราภาได้ไปร่วมงาน เอ บี เอฟ หรือตลาดนัดดารา ซึ่งแม่อั้มนั้นขนเสื้อผ้าไปขายเป็นประจำทุกปี และในปีนี้สามารถขายหมดเกลี้ยงไปทั้งสามราว โดยหลังจากจบงานแม่อั้มนั้นเตรียมตัวกลับ และได้พบปะพูดคุยกับบรรดาแฟนคลับที่ออกมาต้อนรับ แถมหลายคนยังสังเกตเห็นว่าในมือของแม่อั้มถืออัลบั้มโซโล่เดี่ยวของลิซ่าในมือถึงสองเวอร์ชัน งานนี้ทำเอาหลายๆคนที่เห็นต่างแซวว่าแม่อั้มนั้นโดนลิซ่าตกเข้าเต็มๆ แถมยังซื้อทีเดียวถึงสองเวอร์ชันสายเปย์สุดๆเลยล่ะค่ะ